สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้ เราจะมาชม พระผงนะครับพระผงยอดขุนพลแสนล้านหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับวัดห้วยด้วน ตำบลท่าทหารนะครับอำเภอหนองบัวนครสวรรค์นะครับ พระยังไม่แกะซีลนะครับ พระยังใหม่ๆนะครับยังไม่แกะซีลซีลเดิมๆจากโรงงานเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูเนื้อด้านในกันองค์นี้เลยนะครับ แกะมาชมพร้อมๆกันเลยครับ ท่านไหนสนใจบูชานะครับ กดลิงก์ได้เลยครับเดี๋ยวจะฝากลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับฝากลิงก์ให้กดเข้ามาสอบถามราคากันได้ครับบูชาเบาๆครับไม่แพงมาก ชมเนื้อสวยๆกันครับคราวนี้ เป็นเนื้ออะไรเอ่ย โอ้โห มาแล้วครับผมมาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้โห สวยมากเลยครับ สวยมากครับพี่ โอ้โหพระสวยมากเลยครับพระผงนะครับ โอ้โหแกะไปหนึ่งเนื้อครับ โอ้โหมีตะกรุดด้วยนะครับตะกรุดทองแดงองค์นี้ เป็นรายการลุ้นนะครับลุ้นแกะเอาไปแกะเองอย่างที่ผมแกะเลยครับท่านไหนสนใจเดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ไว้ให้นะครับพระผงยอดขุนพล แสนล้าน โอ้โหนี้เห็นแวบๆแล้วครับโอ้โหเนื้อฟ้าสวยมากครับ ยอดเลยครับผมโอ้โหแกะสององค์ โอ้โหพี่น้องครับเลขอะไรครับเนี่ยเลข788 number สวยมากครับ เกือบตองแปดซะแล้วนะครับ พระยอดขุนพลนะครับผม ท่านไหนสนใจบูชา อยากได้เอาไปลุ้นสอบถามเพิ่มเติมได้ครับเดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ไว้ใต้ คอมเมนต์นะครับผมขอบคุณมากครับขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ